เมื่อพูดถึงวรรณกรรม ทุกคนนึกถึงอะไรกันคะ บางคนอาจจะนึกถึงวรรณกรรมเรื่องต้นส้มแสนรัก หรือบางคนอาจจะนึกถึงเรื่องเด็กชายในชุดนอนลายทาง แต่วันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักวรรณกรรมเรื่องเจ้าชายน้อย และทุกคนจะเข้าใจว่าเราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจเท่านั้น สิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นได้ด้วยตา
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มก้อน ดิฉันนางสาวปาณิศา นุท่าโพ รหัสนิสิต 66191665 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพัฒนันท์ ปานพรม รหัสนิสิต 66191818
ดิฉัน นางสาวพุทธิชา แสงศรีจันทร์ รหัสนิสิต 66191979 ค่ะ
ดิฉัน นางสาวภัทรยา ตั้นตี๋ รหัสนิสิต 66192037 ค่ะ
ดิฉัน นางสาวภัสพร ประกอบวรการ รหัสนิสิต 66192099 ค่ะ
โดยคนทั่วไปมักเข้าใจกันว่าวรรณกรรมเด็กเป็นวรรณกรรมเฉพาะแต่เด็กที่มุ่งเน้นความสนุกสนานหรือสั่งสอนศีลธรรมอันดีให้กับเด็ก แต่ในอีกมุมหนึ่งวรรณกรรมเด็กก็มีคุณค่าสำหรับผู้ใหญ่และแฝงนัยยะเอาไว้หลายประเด็น อย่างเช่น เจ้าชายน้อย วรรณกรรมเด็กที่ไม่อาจเลือนหายไปจากจิตใจของผู้ใหญ่เลยแม้แต่น้อย เรื่องเจ้าชายน้อยตีพิมพ์ครั้งแรกทั้งภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษในสหรัฐอเมริกาเมื่อค.ศ. 1943 เป็นนวนิยายขนาดสั้น ประพันธ์โดย อ็องตวน เดอ แซ็งแตกซูเปรี ชาวฝรั่งเศส
เจ้าชายน้อยเป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งผู้มาจากดาวเคราะห์น้อย B612 เขามีปัญหาไม่เข้าใจดอกกุหลาบซึ่งก็คือความรักของเขาเอง จึงออกเดินทางไปยังดาวต่างๆเพื่อหวังว่าจะได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น กระทั่งเมื่อมาถึงโลก เด็กชายได้พบกับนักบินคนหนึ่งที่เครื่องบินของเขาเสียอยู่กลางทะเลทรายในทวีปแอฟริกา ผู้แต่งให้นักบินเป็นคนเล่าเรื่องราวของเด็กน้อย การพูดคุยระหว่างนักบินกับเจ้าชายน้อย เป็นการเสนอมุมมองที่แตกต่างกันของผู้ใหญ่และเด็กโดยตลอดทั้งเรื่อง เนื้อเรื่องหลักเป็นข้อสังเกตเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ซึ่งใช้ชีวิตแปลกในมุมมองของเด็ก เช่น ผู้ใหญ่สนใจแต่ตัวเลขขาดจินตนาการ ไม่สนใจเรื่องของจิตใจ ให้ความสำคัญแต่วัตถุนิยม ผู้ใหญ่จะมักไม่รู้ว่าตนต้องการอะไรหรือแสวงหาสิ่งใด จึงทำให้ชีวิตไร้ความหมาย ส่วนความคิดสำคัญของเรื่อง ซึ่งเป็นปัญหาของเจ้าชายน้อย คือการไม่เข้าใจความรัก ผู้ประพันธ์ได้ให้ทัศนะที่ลึกซึ้งกินใจว่า สิ่งสำคัญทั้งความรัก ความสัมพันธ์ เรื่องเกี่ยวกับจิตใจ หรือเรื่องนามธรรมทั้งหลายนั้น มองไม่เห็นได้ด้วยดวงตา แต่ต้องใช้ใจรู้สึกถึงจะสามารถรับรู้ได้
ประเด็นเรื่องความรักดูจะเป็นหัวใจสำคัญและละเอียดอ่อน ที่ทำให้วรรณกรรมเรื่องนี้ตราตรึงอยู่ในใจผู้อ่านอย่างไม่ลืมเลือน ข้อคิดของผู้ประพันธ์ในประเด็นเกี่ยวกับความรัก เป็นความจริงที่คนส่วนใหญ่ยอมรับและต้องการ ทว่ามักหลงลืมหรือทำผิดพลาดเสมอ ตัวละครที่ทำให้เจ้าชายน้อยเข้าใจชีวิตและความรักได้ชัดเจนยิ่งขึ้นคือหมาป่า ที่สอนให้รู้จักสร้างความสัมพันธ์และความไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งทำให้เกิดมิตรภาพหรือความรัก หมาป่าให้ข้อคิดว่าการสร้างความสัมพันธ์หรือความรักต้องอาศัยความอดทนและต้องมีพิธีรีตรองหรือความสม่ำเสมอ เวลาที่ใช้ไปในการสร้างความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีค่า เมื่อเราสร้างความสัมพันธ์หรือความรักกับสิ่งใดแล้ว เราต้องรับผิดชอบต่อสิ่งนั้น และเมื่อสร้างความสัมพันธ์หรือความผูกพันแล้ว เราอาจต้องเสียใจ
ในเรื่องเจ้าชายน้อยจะเป็นในลักษณะการผจญภัย เปรียบเสมือนการเดินทางอันเป็นขั้นตอนหรือกระบวนการการเรียนรู้ในวัยเยาว์ของมนุษย์ เพื่อเรียนรู้ชีวิตมนุษย์ทั้งความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ ความกตัญญู หรือความรัก ซึ่งไม่ได้เป็นวิชาที่สอนโดยตรงในโรงเรียนหรือการศึกษาภาคบังคับ ที่ไม่ได้มุ่งสอนกันโดยตรงหรืออย่างจริงจังเท่าใดนัก การเรียนรู้ของเด็กชายในเรื่องนี้ จึงเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงในชีวิต ที่ไม่มีครูคอยสอนหรือคอยถ่ายทอดความรู้ให้ อย่างมากก็จะมีแค่เพียงผู้ใหญ่ที่คอยช่วยบอกเกร็ดความรู้ต่างๆให้เท่านั้น
สำหรับเจ้าชายน้อยก็มีนักบินเป็นเพื่อนในยามที่เขาต้องอยู่กลางทะเลทรายที่อ้างว้าง และมีหมาป่าเป็นครูที่บอกความลับสำคัญเกี่ยวกับชีวิตและความรักให้แก่เขา จึงอาจสรุปได้ว่าผู้ประพันธ์เห็นว่าการเรียนรู้ของเด็กแม้จะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์เป็นหลัก แต่ก็ยังต้องการผู้ใหญ่คอยช่วยประคับประคอง
เรื่องเจ้าชายน้อยก็เฉกเช่นเดียวกับวรรณกรรมเด็กทั่วไป คือมอบจินตนาการให้กับผู้อ่าน ทว่าวรรณกรรมเด็กไม่ได้มุ่งหมายที่จะสอนความเป็นจริงในชีวิตให้แก่เด็กอย่างเดียว หากจินตนาการในวรรณกรรมของเด็กทั้งหลายนั้น มีความมุ่งหมายและความหมายแฝงไว้เสมอ เช่น การท่องไปยังดาวต่างๆของเจ้าชายน้อย อันได้แก่ ดาวของพระราชา ดาวของคนหลงตน ดาวของคนขี้เมา ดาวของนักธุรกิจ ดาวของคนจุดตะเกียง ดาวของนักภูมิศาสตร์ และแม้แต่ดาวโลก ผู้ประพันธ์มุ่งหมายวิจารณ์ความแปลกประหลาด ความไม่เป็นสาระของมนุษย์ หรือผู้ใหญ่ในแบบต่างๆ ที่มีอยู่ในโลกของความเป็นจริง การถ่ายทอดความเป็นจริงเหล่านั้นด้วยเทคนิคเชิงจินตนาการจึงเป็นวิธีที่อาจทำให้ผู้อ่านเห็นความจริงชัดเจนขึ้น และอาจสรุปได้ว่า เนื้อเรื่องภาษา หรือสาระในวรรณกรรมเด็กนั้น มักมีความหมายเป็นสองระดับเสมอ คือ 1. มองในมุมมองของเด็กในเชิงจินตนาการหรือเหนือจริง ที่ได้รับความสนุกสนาน และ 2. มองในมุมผู้ใหญ่ในเชิงเปรียบเทียบกับความเป็นจริง ที่ได้มักแฝงนัยยะของการเสียดสี หรือการประชดประชันความจริงที่น่าขันหรือน่าเศร้า
ฉะนั้นเจ้าชายน้อยผู้มาจากดาวดวงอื่นที่ไม่เข้าใจเรื่องความรัก ทำให้เขาต้องออกแสวงหาความรู้ ผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆ นั่นทำให้เขาเรียนรู้ว่าเรื่องสำคัญ เช่น ความรักนั้น ไม่อาจเห็นด้วยตา แต่ต้องใช้ใจรู้สึกรับรู้ ร่วมกับการได้เห็นตัวอย่างชีวิตที่ไม่เป็นสาระของผู้ใหญ่บางคนแล้ว เขาก็พร้อมกลับไปยังดาวของตน เพื่อรับผิดชอบต่อคนที่เขารัก
สำหรับเด็ก เจ้าชายน้อยเป็นวรรณกรรมที่ทำให้เด็กซึ่งเป็นแค่คนที่ยังต้องการความรู้ ประสบการณ์ และการพัฒนาให้ได้เรียนรู้เติบโตมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แต่สำหรับผู้ใหญ่นั้น เจ้าชายน้อยคงเป็นวรรณกรรมที่ทำให้เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น เพราะแม้ตัวละครเจ้าชายน้อยจะเป็นเด็ก แต่ในความหมายของเรื่องนั้นไม่ใช่เด็กทั่วไปโดยอายุ แต่เป็นวัยเด็กของผู้ใหญ่ทุกคน เป็นเด็กที่เดียงสาต่อเรื่องละเอียดอ่อนของจิตใจ แม้จะเยาว์ต่อความรู้สึกความเข้าใจ เกี่ยวกับโลก และชีวิตแห่งความเป็นจริง แต่ก็ยังไม่ถูกมายาหรือวัตถุนิยมทำให้หลงลืมคุณค่าด้านนามธรรม โดยเฉพาะความรักหรือมิตรภาพ